สวย
เออได้แล้วได้แล้ว
จริงสวยสวย
ได้แล้วแล้ว
สวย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 
พูดด้วย
แล้วเลยเราคลิกคลิกคลิก
เออ
ถ่ายสวยสวยกูสวย
นี่โอ้โหใจดี <laughs> กว่าจะได้ลอย <laughs> กว่าจะได้ลอยกระทง มีท่าเอ็กท่านู้นเลย คนเยอะมากเลยที่หาดพัทยา ก็เดินมาถึงชายหาดแล้วทุกคน โอ้โห คนเยอะมากเลย ชายหาดแถวพัทยา เพียบเลย เดี๋ยวเราไปหา ซื้อกระทงก่อน ก็ไปลอยดูว่าจะลอยตรงไหนเนาะ นางนำหน้าอีกแล้วกูมียังไม่เวลา มานางเดินอ้าวเดินมาลอยกระทง
เอาน้ำเรามาขายตังค์ไว้เนาะ
อ่ะนั่นแหละ
เราขายตังค์
ลอยกระทงเยอะมาก โอ้มี นี่ไง
ถ้าเปียกไม่ต้องสนใจเขาเอาไปงมมาเขามาขายต่อ
เออเดินลงไป นี่ให้ดูกระทงกระทงหน่อย เจ้าของคลิปไม่ได้มีแต่มองไม่ได้ไปอย่างเดียว นี่คืออะไรลอยกระทงเหรอเนี่ย ลอยกระทงหลงทาง
ถ่ายข้างล่าง เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายแล้วรอบ
แล้วก็ถ่ายนี่ก่อนคู่ก่อนเนี่ย ผู้ยังไม่ถ่ายเลย ติดตัว ดูรอบๆคนโอ้คนเยอะมากเลยครับ ชายหาดคนโคตรเยอะเลย นะ มาถ่ายให้ มาถ่ายวิดีโอนี่พี่ถ่ายวิดีโออยู่มาพี่ <laughs> ดูเขา ชมกัน ไปนี่ทำไมลอยกระทง
กระทง
ลอยกระทง
นี่ ต้องหลงทางปีแรกเนาะ กี่ปีแล้วเนี่ยที่ลอยกระทงกี่ปีแล้ว
โอ้
10 ปีแล้ว <laughs> 10 ปีแล้ว
ใช่หรอ
กี่ปี
ครั้งที่สอง
ที่สอง ที่สอง
ครั้งที่สองลอยกระทงกับผัว
กี่ปีแล้วตั้งแต่นั้นมา
10 ปี
10 ปี มีผ่านเลย คนเยอะมากเลยที่หาดพัทยา พัทยาคนพวกเยอะ
เฮียดาว
ไปหน้าไปหานางเอกพระเอกเด้
เดี๋ยวไปดูเนาะดูว่าลอยกระทงยังไง
นางเอก นางเอกกับพระเอกเนี่ย
มามาเข้ามา พี่พี่เข้ามาสิมาเร็ว เร็วเข้ามา
อันหน้าไปหาพระเอก
เสร็จแล้ว
ไปถ่ายเสร็จแล้วอาจารย์
บอกมึงกูมาใกล้ๆมึงตัวเตี้ยอีกแบบมา
นี่ นี่ตัวส่วนเกินของเขา ส่วนเกินของเขาไปแย่งเขาซีน
โอ้ยตากูลายเฮ้ยตาน้ำตาลายเลื่อนเลื่อน
<laughs> จั่วไข่จั่วเลย เพื่อจะได้ลอยกระทงต้องถ่ายรูปก่อนโอ้ย
ไม่อร่อยเลยจากกระทงหักแล้ว Not อร่อย อร่อย
<laughs> กินกระทงมันจะอร่อยเหรอกินกระทงเหรอ ดีดี ก็จะลอยกระทงต้องสอนภาษาไทยให้ฝรั่งก่อน
พี่มา
มา
ตาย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 
อันนี้ก็ พี่
มาดูหน้ากู อยู่เรื่องหน้าเจเนเกิดมึงกับบังใส่เลย
โอ้
โนพี่เจ้าชายคือชาย
ฮะ นี่
ทำไม
นี่เปล่าอ๋อ นี่ก่อนเนาะ โอเคโอเค
อะไรสวยนี้
คนไม่สวยไม่สวยตากล้อง
อุ้ยดูหน้ากูโน่
ดีแล้วสวยแล้วสวย คนไม่สวยใจรูปสวย
นี่มันคนเดียวนะกูมึงกับกูมันตัวอะไร นั่น
พี่ถ่ายรูปไม่เคยสวย
มึงดู
จริง
พี่พีเจ็คเบอร์ตัวในเบอร์กูซิมอยู่ลูกดูกู เหมือนเขาแจกของขวัญรางวัลนะประธานนั่นด้วย
อ่า
เหมือนประธาน
โอ้
เออ <laughs> โอ้ทุกคนคนโคตรเยอะมากไม่เคยดูไม่เคยมาสักครั้งปีนี้ปีครั้งแรกเลย คนแบบเต็มชายหาดยาวนู่นเลย ตกปลาตรงใต้ มีเลเซอร์อีก ที่พัทยานี่เซอร์ แวบแวบแวบ กว่าจะได้ลอย <laughs> กว่าจะได้ลอยกระทง มีท่าเอ็กท่านู้นนี่
กูถ่ายคนเดียวได้ไหมอ่ะกูถ่ายคนเดียวได้ไหมอ่ะ
<laughs> ส่วนเกิน <laughs> เนี่ย
ทำไมมึงไม่จับเอง
เออจะเรียกว่าสวยสวย
มันไม่โดนไฟ
มันไม่เดินไฟ
เนี่ยกระทงซื้อมาเท่าไหร่กระทง นี่ได้ช่วยยัง
ไปใจอยู่ไฟให้หน่อย
ลอยกระทงเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
อยากสวย
สวยเนาะ สวยอยู่เนาะ สวยกว่าบ้านเราอีกอ่ะ นี่มี
ตื้อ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 
มีอะไร มีตังใส่ไหมเนี่ย นี่ลอยแล้วนี่โอ้ได้เวลาลอยแล้ว ให้รูปเป็น2-3 ชั่วโมง ไป let's go let's go เอาพากันบังแล้วไหมเอาบังลม แซ่บตะโกน
ประโยชน์หน่อย ตายแล้ว
จุดได้ไหมเนี่ย ลุ้นลุ้น
น่ารอเนี่ย
<laughs> อ่ะ มาต่อให้
เฮ้ย พูดพี่ถ่ายสวยๆกูสวย
นี่โอ้ใจดี <laughs> ใจดี หมดก่อน ได้ตายตาย ขอบคุณครับ
ไม่ได้กินหรอกวันนี้
ไม่ใช่กูควรจะสั่นนะ
20 บาท เอาไม่ดีเอาประกัน สองอัน จุดไฟให้หน่อยค่ะจุดมาเป็น
ที่ผมเป็น เขียนเด้อเขาถอน
เอาต่อเอาต่อนี่ยังไม่ได้เลยทุกคน
ไปแล้ว
ไปได้ไปเช็ค
มือเปียกไม่ได้หยดน้ำมึง
แล้ว
ไม่เป็นไรหนาวเหรอ เย็นเจี๊ยบเลยแล้วมึงเหมือนกูอาบน้ำ มีฟอร์แอนด์อัพเตอร์
โอ้ยโอ้ยตกใจ
มันจะจิ้มแขนกู มันโดนนิ้วกู คือพุทโธธัมโมสังโฆ มันจะจิ้มแขนนะสู
เอาเลย เอาคำนั่นแหละไม่ร้อยดับนี่
ไม่ได้ลอยวันเนี้ยเป็นเดี๋ยวลูกเป็นพิบาลแล้วพี่หน่อย มึงมาบังอะไรมึงบังแบบนี้อ่ะมึงจุดสิ
มึงดูมือกูนี่ข้างนึงกูถืออะไร
เอา
บอกว่าไม่เคยคือไม่มีประโยชน์เลย
เออตายไปสนใจใต้คลิปเลยเข้าไปนั่งลงไม่จุดไม่ได้หรอก
ไม่ต้องลง
เป็นคนจุดมั้ง อะไรมา ลอยปีแรกปีแรกจะลอย ลอย
ใช่
ลอยปีแรกโอ้ยสวยๆเอามาใหม่มาใหม่
First of the beer นับอธิษฐานก่อนดูทูปมันจะหมดแล้วสู
อันนี้ จุดไฟ
จุดไฟ
ทูบจะหมดแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดู
จุดไฟไปอีก1 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่เสร็จ
โม ผ่านไป ยังไม่เสร็จ
โอ้ยมึงธูปกูหมดหมดแล้ว
เอาไปลอยกันพี่โทรศัพท์กูอยู่ใครเห็นไหม
มันไม่ติดเลยอ่ะ
มาไปลอยก่อนแล้วเราค่อยมาทูบมาจุดเล่นใหม่แล้วก็ถ่าย
จุดเล่นที่ฮาลาลผม
ไว้มึงก็ไป
ไม่มันโดนมือกู หน้าไม่มีไฟนี่ไงจุดนั้นแม่ค่ะ อันนี้คืออะไร
อ๋อได้แล้วแล้วแล้ววันนี้ทุกคนได้แล้วโอ้โหสวยมาก
นี่ได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ะ
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
มันจะชีวิตเราได้สว่างไสวไงลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อ เยอะแล้วเราจุดเยอะแล้ว
นะ แล้วชีวิตเราสว่างไสวไง
อ่ะจับบีเดี๋ยวจะถ่ายอีกหน่อย
เดี๋ยวไปลอยให้นะจ๊ะไม่เป็นไรแล้วแต่ศรัทธาไม่เป็นไร
ให้หนูด้วย
ได้จ้ะเดี๋ยวไปลอยให้
อย่าเพิ่งลอยถ่ายรูปก่อน
นี่ก็คืออธิษฐานแล้วขอ
อ๋อ
เอามา
เรียกมือออก
เออเสร็จเลย
โอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้ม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 มองกล้องมองกล้องผู้สวย
อ๋อ เออได้แล้วได้แล้ว
สวยลูกสวยจริงสวยสวย
ได้แล้วได้แล้วแล้ว
สวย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 
พูดด้วย โอเคนี่ก็กลัว อ่าโอ้ยสวยสวย
หมดแล้วอ่ะ
มีอะไรเยอะ สว่างสบาย
โอ๊ย
ทำมาสั้นจังเลยนะ
ห่วงมากเลย
เร็วเร็วเร็วคลิกคลิกคลิก
เออ
เฮ้ยไม่แข่งคือ
ใหม่แล้วไม่รู้ <laughs> ขนาดตรงใหม่เลย
ไปที่ไหน
นั่นกูเก็ตฟอร์ตดีเก็ตเร็วเร็วเร็วคลิกคลิก
อ่าเดี๋ยวรอแล้วมั้ยเดี๋ยวจะได้รอแล้วมั้ย จะรอใช่ไหม โอ้
เปียกแล้ว
ไม่เป็นไรกูจะลงกูจะลอยเอง
เดี๋ยวมันก็ไอ้ที่มันเข้ามาพัดขึ้นเข้ามาเดี๋ยวมันใกล้ พี่จะ แล้วจุดธูปอีกอันนะ
ช้าเลย ขาเลย ให้พี่เขาลงไปในน้ำ <laughs> โอ้กระทงเราอยู่ตรงนั้นเลย นี่พี่เขาลอยให้ เนี่ยจะลอยแล้วนู่น กระทงเราอยู่ตรงนู้นอยู่ลูกกระทงอยู่ตรงไหนดี เห็นไหม <laughs> จำได้แล้วนู่น นู่น ตัวที่พี่เขาส่งมา ก็หายหัว ชีเดียวมาแล้ว
คนรอบๆคนรอบ
ฮะ รอบ
ๆคนรอบๆ
เออ
กลับบ้าน กลับไปดูของ
<laughs> อ้าวจบคลิปนี้ นี่ลอยกระทงแล้วเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ววันนี้กลับบ้านนะจ๊ะ
<laughs>
บ๊ายบายโอ้ยรสชาติของฉัน
<laughs>